สวัสดีค่ะ ช่องแมลงปอ Channel นะคะ วันนี้อากาศดีดีค่ะ ฝนตกพรำพรำพรำเลย วันนี้เราก็จะมีภารกิจที่ว่าจะมาตอนข้าวกันนะคะ ตอนข้าวนาหวานนะคะ นี่ ฝนตกพรำๆเลยเห็นไหม ปีนี้ข้าวงามๆนะคะ ดูสิคะ ดอกหญ้าขึ้นเต็มเลยเห็นไหม ดอกหญ้าสีม่วงๆค่ะ ขึ้นมาสวยกว่าข้าวอีกนะคะ เราก็จะเริ่มกันที่ ตัดหญ้าตรงคันแทนาก่อนนะคะ ทำความสะอาดบริเวณคันแทนา ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะตอนข้าว ไหนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งไร่กว่าๆนะคะ มาดูซิว่าจะตัดกันเสร็จกี่ชั่วโมงนะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาด รอบๆพื้นที่นาข้าวก่อนนะคะ ตัดหญ้าตัดอะไรที่มันรกๆอะค่ะ ออกไปให้หมด แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตัดกันนะคะ โอเค ตอนนี้ก็จะทำการเปลี่ยนใบมีดนะคะ เป็นใบมีดเฉพาะของเขาเองเลยค่ะ เป็นใบมีดตัดข้าวค่ะ เราจะใช้ เครื่องตัดข้าวแบบสะพายบ่านะคะ ก็จะทำการตัดข้าวได้เลยนะคะ ถ้าเปลี่ยนใบมีดแล้ว ตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลยนะคะ แต่เราก็ต้องทำการตอนข้าวค่ะ เพราะไม่มีเวลาแล้ว วันนี้เป็นวันหยุดจึงได้มาตอนข้าวนะคะ นี่วัชพืชที่ขึ้น แซมต้นข้าวเนี่ย เขาจะทำให้ข้าวไม่เจริญเติบโตนะคะ เราต้องกำจัดไป พร้อมกับการตอนข้าวให้ข้าวเกิดขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะคะ ให้ข้าวงามมากขึ้น ได้ข้าวเยอะขึ้น เดี๋ยวนี้ เราจะเปลี่ยนแปลงจากการปักดำนามาเป็นการหว่านแล้วนะคะ การหว่านจะสะดวกสบายกว่าก็คือ ช่วยปัญหาเรื่องแรงงานและลดต้นทุนการผลิตนะคะ หน้าตาใบมีดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเราจะเริ่มกันเลยค่ะ ตัดให้อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ แล้วเวลาเราตัดข้าวหรือตอนข้าวเนี่ย ก็จะต้องมีน้ำอยู่ในนาด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นข้าวตายค่ะ ก็หาที่ลงนะคะ มุมใดมุมหนึ่งก็ได้ค่ะ ในการตัดตัดตอนข้าวเนี่ย แล้วเราก็ตัดไปตามแนวเขาเลยค่ะ จะให้ดูข้ามไปฝั่งตรงนู้นนะคะ จะเป็นพื้นที่ที่เขาตัดตอนข้าวแล้ว ก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ พื้นที่ก็จะเป็นโล่งๆอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็ทำของเรานะคะ พื้นที่นาตรงนี้เหวี่ยงไปให้เท่าๆกันอย่างเงี้ยค่ะ รักษาระดับไว้ให้คงที่ แล้วก็หมุนตามรอบของเขาเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย ท่ามกลางสายฝนด้วยค่ะ เอออันนี้เป็นการตอนข้าวระยะเริ่มต้นนะคะ มันเขาจะมีอยู่สามระยะด้วยกัน แต่นี่เป็นระยะที่หนึ่งค่ะ การตัดตอนต้นข้าวนะคะ ใช้กับนาหว่านเท่านั้นนะคะ ไม่ควรใช้กับนาปักดำ เพราะว่าการปักดำนารากเขาจะไม่แข็งแรงนะคะ เวลาตัดต้นข้าวไปแล้ว เขาจะไม่ฟื้นตัว หรือไม่ก็ตายไปเลยนะคะ ทำให้ข้าวเกิดการเสียหาย เพราะฉะนั้นการตัดตอนต้นข้าวก็ใช้กับระบบนาหว่านเท่านั้นนะคะ ฝนตกแรงแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ตัดเสร็จก่อนนะคะ แมลงปอจะถ่ายให้ดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะ รอชมกันเลยค่ะ วันนี้เราตัดเสร็จนะคะ เราจะใส่ปุ๋ยพร้อมเลยนะคะ อันนี้คือหว่านปุ๋ยนะคะ อันนี้ปุ๋ยก็อยู่ที่แต่ละพื้นที่นานะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะภารกิจการตอนข้าวของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พื้นที่นาหนึ่งไร่กว่าๆนะคะ ทำประมาณครึ่งวันค่ะ แต่ของเราทำหนึ่งวันเต็มๆนะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของแมลงปอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ